หัวโต อกกว้าง ร่างใหญ่ ฟันสวย เล็บงาม สีอำไพ กล้ามใหญ่ ไหล่ตรง ตารี เส้นหลังตรง อานยาว อุ้งเท้าสิง ก้าวเดินวิ่ง เป็นสง่า เพิ่มราศี ใจสู้ รู้ภาษา ร่าเริงดี หมาพันธุ์นี้ของตราดแท้ แต่โบราณ ไทยริชแบ็กหรือว่าพันธุ์ไทยหลังอานนั่นเองครับผม น้องครับมีประวัติหรือถิ่นกำเนิดนะครับผมมาจากจังหวัดตราดนี่เองนะครับผมไม่ได้ไกลไหนเลยนะครับผมอยู่ภาคตะวันออกนี่เองนะครับ แต่ว่าน้องก็ไปดังที่ต่างประเทศแล้วนะครับเพราะไปประกวดกันแบบโอ้โห เหมือนเป็นโอท็อปบ้านไทยเราเลยนะแบบโอ้โหภูมิใจมากเลยนะฮะ แล้วน้องเนี่ยคือแบบมีลักษณะที่แบบสวยมากเลยนะครับผมจะมีสีเทา สีดำแล้วก็สีน้ำตาลแดงนะครับผมหรือน้ำตาลนิสัยของน้องพันธุ์ไทยหลังอานนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของความฉลาดนะครับน้องก็ฉลาดมากนะครับผมแล้วก็เป็นหมาที่ค่อนข้างรักอิสระนะครับผม
เข้มนั่นเองครับผม
แล้วก็เป็นหมาที่รักเจ้านายมากนะครับผมแต่เขาก็จะแบบไม่ค่อยแสดงออกขนาดนั้นนะครับเหมือนแบบไม่ค่อยมาอ้อนมากมากจนเกินไปอะไรเงี้ยเขาจะอยู่ในส่วนของเขาบ้างอะไรนะครับผมแต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆเราตลอดนะครับผมแบบเป็นองครักษ์อะแบบเราเดินไปไหนอะเขาจะเดินแบบตามแบบโอ้โหเหมือนเป็นเหมือนมีบริการดอะครับเหมือนมีบริการเลยนะแบบไม่ได้ใช้แบบสายจูงนะเขาแบบเดินตามเองอะเออแต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็จะ
ใช่ครับผมแล้วก็
ต้องมีพื้นที่ในการวิ่งเล่นของน้องเขาด้วยนะครับเขาจะชอบอยู่ด้วยแบบ ที่ที่แบบกว้างๆครับเหมือนมีสวนหลังบ้านอะไรเงี้ยบ้างนะครับผมเขาจะชอบวิ่งนะวิ่งไปสำรวจนู่นสำรวจนี่นะครับแล้วเวลา เขาแบบอยู่บ้านอย่างเงี้ยเขาจะเหมือนเรดาร์เลยนะเขาจะรู้แบบ เฮ้ยตรงนี้มีคนเข้ามาแล้ววิ่งไปดูดีกว่าอะไรเงี้ยมีหมาเข้ามาเฮ้ย เห็นแบบเหมือนเหมือนแบบเป็นกล้องวงจรปิดอะแบบหันหน้า อย่างนี้เลยอะ <laughs> เหมือนรู้ทุกอย่างนะครับผมใครเข้ามาในบ้านคือรู้หมดมีหมาตัวไหนเข้ามาในบ้านรู้หมดเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นหมาที่ ไม่ชอบอยู่ในกรงนะครับผม <laughs> เป็นหมาที่ alert นะฮะแล้วก็นั่นแหละครับรักอิสระนะครับเขาเลยไม่ชอบอยู่ในกรงนั่นเองครับเนี่ยครับผมน้องเขาก็อยู่ตรงนี้แหละครับเป็นบริการผมเองนะครับผมนะก็เนี่ยตั้งแต่ที่ผมพูดไปนะครับก็เขาก็จะเป็นเหมือนทำหน้าที่เป็นบริการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตามไปทุกที่นะครับผมเจ้านายนั่งตรงไหนก็นั่งตรงนั้นเลยนะครับผมนี่เนี่ยเท่ป่ะบริการผมโอ้โห นะครับ นี่เขาก็จะอยู่ที่บ้านส่วนผมเองนะครับผมก็เป็นบริการส่วนตัวนะครับผม จ้างมาแสนล้าน ก็นี่นะครับผมหางดาบนะครับผมนี่หางเขาจะเป็นแบบเรียวๆอย่างนี้นะเป็นหางดาบนะครับผม แล้วก็จะ แบบยืนแบบสง่า แต่ลักษณะพิเศษจริงๆของเขานะครับก็คือหลังอานนั่นเองครับผมนี่ นี่ นี่ นี่ครับผมจะเป็นหลังอานนะครับขนเขาจะแบบไปทางนี้แทนนะครับแทนที่จะไปตามแนวขนของเขานะครับผมเขาจะขึ้นอย่างนี้นะครับผมนี่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือห่วงเจ้าของมากนะครับผม <laughs> คือแบบเนี่ยครับน้องบาวนะครับก็แบบเหมือนแบบเวลาเห็นแบบเราไปอยู่กับหมาตัวไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่พอใจอ่ะเขาแบบไล่หมาตัวนั้นไปเลยอ่ะแบบห่วงมากนะครับผมห่วงมากนะครับแบบเวลาเราเห็นแบบอยู่กับ ใครอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่เขาอะไรเงี้ยเขาจะแบบ <laughs> ห่วงอ่ะแบบเข้ามาแบบ <laughs> ห่วงอะไรเงี้ยนะครับผม ก็นี่ ประมาณนี้นะฮะก็จะห่วงเจ้าของด้วยนะครับผม ใครรับได้ก็โอเคเลยฮะ หลังอานของหมาพันธุ์ไทยนะครับก็จะมีอยู่สามประเภทนะครับผมนะอย่างที่หนึ่งนะครับก็คือหลังอานแบบลูกศรนะครับผม และอย่างที่สองนะครับหลังอานแบบแผ่นนั่นเองครับผม หลังอันที่สามนะครับก็ หลังอาน แบบตกข้างนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ แต่ของน้องบาวเนี่ยครับจะเป็นหลังอานแบบแผ่นนะครับผม นี่ นี่นะครับจะเป็นแผ่นอย่างนี้นะ ทุกคนครับผมมีเรื่องเล่าอิสระ ของความอิสระนะครับผมเกี่ยวกับน้องหมาพันธุ์ไทยนะครับก็คือ ผมเอาน้องบาวเนี่ยไปทำหมันนะครับแล้วก็ไปฝากไว้ที่โรงพยาบาล สัตว์นะครับผมที่หนึ่งนะครับก็เขาให้อยู่น้องบาวเนี่ยอยู่ในกรงใช่ไหมครับหลังจากนั้นพอไม่กี่วันมาเนี่ยเขาก็โทรมาใช่ไหมครับแบบช่วยเอาหมาของคุณกลับบ้านทีตอนนี้มันแหกกรงวิ่งไปทั่วโรงพยาบาลแล้ว <laughs> ผมขำมากเลย แล้วแบบเขาอิสระรักอิสระมากเขาแหกขนาดของตัวผู้นะครับผมจะสูงอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นิ้วนะครับผม เพศเมียจะสูง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผมตัวผู้จะสูงกว่าตัวเมียนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่อยากได้พันธุ์ไทยหลังอานไปเลี้ยงนะครับก็ผมบอกเลยว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าหมาพันธุ์นี้นะครับก็จะมีความแข็งแรงปราดเปรียวนะครับผมแล้วก็ แบบ เป็นเหมือนเป็นเพื่อนในเวลาเดียวกันแล้วก็เหมือนเป็นบริการในเวลาเดียวกันนะครับผมแบบเวลาเราไปนั่งไหนเขาจะไปนั่งตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นแล้วก็รักเราด้วยนะครับผมซื่อสัตย์ด้วยนะครับ ก็จะ ดีมากนะครับผมสำหรับคนที่เลี้ยงในพื้นที่กว้างๆนะครับเขาจะไม่เหมาะกับในพื้นที่แคบๆนะครับผมเพราะว่าเขาต้องมีสเปซในการวิ่งนะครับแบบวิ่งไปนู่นไปนี่ของเขาอะนะครับแบบเช็คบ้านนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็ควรที่จะดูแลน้องหมาให้ดีๆนะครับหมั่นแปรงขนอะไรอย่างเงี้ยให้เขาบ้างนะครับจะได้แบบไม่มีเห็บหมัดอะไรอย่างเงี้ยในตัวเขานะครับแล้วก็พาไปตรวจสุขภาพนะครับผมบ่อยๆเป็นประจำนะครับจะดีมากเลยนะครับผมแล้วก็เราก็จะปราศจากโรคพยาธิในเม็ดเลือดแดงได้นะครับผมจะจะทำให้น้องเขาแบบสุขภาพดีด้วยนะครับผมปราศจากโรค สำหรับใครนะครับที่อยากได้น้องหมาเฝ้าบ้านดีๆสักตัวนะครับก็ไทยแบ็กก็คือคำตอบของคุณนะครับผมหรือใครอยากได้เพื่อนอะไรอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยก็เป็นคำตอบเหมือนกันครับผมก็เนี่ยไปคิดเอาเองนะครับแบบตัดสินใจกันเอาเองนะครับผม ถ้าใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม แต่ถ้าใครอยากเห็นคลิปผมก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกระดิ่งด้วยนะครับผม <laughs> ก็วันนี้ไปแล้วครับผม ตอนนี้บ๊ายบายครับ